สวัสดีครับผม มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายแบงค์ วันนี้เรามาอยู่กับคุณหนูพรรณรายเหมือนเดิมครับพี่น้อง คุณหนูคุณหนูคุณหนูสิปีนคอไปใส่คุณหนู เอาสังกะสีบาดมือซะเนาะ อันนี้แล้วอันนี้แล้วรู้ละ รู้ละรู้ละ ไปรู้แล้ว เร็วเร็ว ดูครับดูพี่น้อง รับชมนะครับ วันนี้อากาศยามเย็นนะครับ ดูหญ้าข้างหน้าสวยงามนะครับ ช่วง ถือฝนเขียวชอุ่มเลยพี่น้อง เอาละเอาละเอาละมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นั่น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 มันคือหายแต่เดี๋ยวนี้โอ้ ยั่วยั่วให้เข้าไปหาพี่น้อง อับ อับ เกือกนอนเกือกนอนจริง โอ้ยดูครับน่ารักมากเลยเนี่ยโอ้ย เอาโกงด่าโกงคนแล้ว <laughs> โอ้ยด่าหน่อยโอ้ เล่น เข้า5 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยพรรณรายเรา ดูครับ ดูนะครับ
ถ้ามันเห็นคนมันคือสั่งละเหอะแม่
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็แลนแห้งแท้ นี่นี่ ดูครับ บอกไปไกลแล้วครับพี่น้อง <laughs> 220 เมตรอีกแล้วครับ ดูแม่ไข่มุกเรานะครับ แม่ไข่มุก ดุดเขาท้องแม่เหรอ
ให้ป้า
เมื่อไร ดูนะครับ ลูกของพลายสีดอซูซูนะครับตอนนี้อยู่ศูนย์นคร ได้ลูกมา 3-4 เชือกแล้วนะครับผม พ่อเขาเป็นพลายสีดอครับดูหน้าตาเหมือนพ่อเลยครับ แม่ นู่นน่ะนู่นน่ะเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ5 เดือนนะครับพี่น้อง เลย ตาผู้สาวหน่อย ดูครับดูครับดูครับ จับมืออีกจับมือด้วย โอ้ สนจริงๆนะครับพี่น้องสน ขี้ดื้อครับขี้ดื้อ ครับ พูนะพูนะพูนะ บ่กินแต่ทำลายของเขาเนาะโอ้ยคุณหนูนี่เนาะ
เอาเปลือกมันมือ บ่ได้ออกไปขอกแฉะเมื่อไหร่คือจะออกไป
ถ้าผูกออกนอกไง
ออกมันแฉะ
มาสั่งก็เอาปูนขาวมาโรย
พอไงเราเอาน้ำฮดก็มันแฉะ ไปฉีดน้ำเว้น
เอา ปูนขาวมาโรยมีเสียงแล้วนะเสียงหน่อยๆมีอะนะ
นี่ สารพัดเสียง
อึสอึสอึสอึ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  จะดื้อยังแต่ลูกฮะลุย ไม่รู้เบิ่งคอเบิ่งจันมันเหรอ นานๆให้ชมทีพี่น้องเอ้ยโหเราสิไปใส่ดอกนี่ พูนพูน พูนพูนกัดมือใส่อีกก็เป็นน้อยๆนี่ก็ได้พูน โอ้ พูน
เบิ่งเอา
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเพิ่นว่า
แสดง
แสดงแมวกีตาร์
ธรรมดานะ
ดูนะครับดูนะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งพนั่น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  ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้อง พ่อพันธุ์เขาดีจริงๆ <laughs> โอ้ยาย โอ้ โอ้โอ้ มีเบรกลากล้อนำ
ถ้าเห็นคนบ่เป็นหยังถ้าเห็นคนแล้วเอาเลย
ดีคักกันวะเราจะเห็นคนเราเฮ็ดใส่คนดี โอ้มีทรายดีไซน์เลยน้ำโอ้ย
มันลุบเด้บนหันมันเป็นหลุมก็เลยพยายคนมาใส่
<laughs> โอ้ แน่แน่แน่มือหน่อยโอ้ยมือหน่อยนี่โอ้โอ้โอ้
อะยัง อะพางดิ สูงบ่
ผาบ่สูงปานนี้ดอกผา
พางบ่สูง
บ่สูงเอ้ยบ่อ้วนนะเขาเลย บ่อ้วนคือตัวนี้เลย <laughs> บ่อ้วนเขาก็นี่เลยนี่ โอ้ยเนาะ
พี่อยู่พี่
อย่าเล่นดินนะอย่าโยนดินใส่ ง่าย อี เล่นเจ้าของก็เล่นไปทั่ว นั่นๆๆเบิ่งมันหอบดินมาหวานเอาเบิ่งนะเบิ่งนะ โอ้ยโอ้ยกู โอ้มันแนวไหนอย่าเบิ่งมันหอบดินมาแล้วเบิ่งมันหอบดินมานั่นหอบดิน หอบดิน โอ้เกินไปเกินไป เอ้ยเกินไปแต่ว่าคุณนาย โอ้แบบสีก็มีนำเด้อบัดนี้ แน่ๆๆๆๆ ความซนบวกกับความน่ารักพี่น้อง ยายเราก็จมเมื่อยแล้ว
เมื่อยไปหนาเลยนะ
เมื่อยไปหนาแล้วยายแล้ววะ นี่กำดินมาวานนะพี่น้องพูดนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นพูด โอ้ เอา ความสนนะครับบวกกับความน่ารักนะครับ ดูแม่ แม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับพี่ โอ้มองยืนดูลูกอยู่ โอ้
ลงย่ำไหนก็หนูเห็นไหนก็สิแลนไปเบิ่งสร้างย่ำน่ะ
ดูครับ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  ดูครับ เอาอีกแล้วคอยดูนะครับ ควรน่าจะน้อย เอา มาแล้ว ถอยครับถอยถอยถอย เดี๋ยวเจ็บครับ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวถือของเพิ่น ว่างๆอากาศยามเย็นครับ ถ่ายทำคลิป พรรณรายให้ดูกันครับพี่น้อง มาดูความแสนซนของเขาครับพี่น้อง <laughs> ความดื้อ บวกกับความน่ารัก พี่น้องเอ้ย เงือดแต่ลายแต่กรอบนี่จับดินมาแลนใส่นี่แหละ เงือดแห้ง
เอาผู้ผาดื้อบ่
บ่ดื้อ ผู้ผาบ่ดื้อ
อันนี้คือจังบ่ฮู้อยู่ซื่อ
อันนี้บ่ฮู้อยู่ซื่อเลย <laughs> คือบ้านคือเมืองเขาเลยนี่
บ่ตั้งแต่มือออกจนเฒ่าปานนี้ ตั้งแต่มือออกเลยแหละ จับบ่อยู่จนเฒ่าซุมื้อนี่ไปตะปึตะปื้อ
ยายแกบอกว่าตั้งแต่วันออกเลยพี่น้อง จับไม่อยู่เลยพี่น้องไปตะพึดตะพือแกว่า ไปไม่มีวันที่สิ้นสุดครับ
เมื่อยก็กินนมไปกินแต่ไปกินข้าวแห้ง
ดูครับ
เอาใจหายเอาซะ
อุ๊บ เล่นดีไซน์ครับ
หุงข้าวแล้วก็จะกินกับหยังหำเอ้ย
ไอ้ยา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายแบงค์ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติชมนะครับ ทุกอย่างเราก็จะไปแก้ไขในคลิปหน้าครับ แต่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ